สวัสดีค่ะเด็กๆ หรือว่า Hi Kids นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเมย์เช่นเคยนะคะ ค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัว A ถึงตัว M นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เด็กๆ ตัวแรกของเราตัวอักษรก็คือตัว A เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ A O A A นะคะ A อ่ะเด็กๆทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัว A โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว B เด็กๆพูดตามคุณครูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัว B อ่า อ่ะเด็กๆทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ก็คือตัว B นั่นเอง โอเคค่ะ ค่ะ และตัวนี้ก็คือตัว C เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว C ทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้คือตัว C นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะก็ ตัวนี้ก็คือตัว D อ่า เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว D อ่า ตัวนี้ตัวอะไรนะคะ เด็กๆ พูดพร้อมกันตัว D โอเค ตัวนี้นะคะก็คือตัว E ออกเสียงอีกครั้งค่ะ ตัว E อ่า ตัวนี้ตัวอะไรนะคะ ตัว E ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว F อ่า ออกเสียงอีกครั้งนะคะ เด็กๆ ตัว F นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว F นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้คือตัว G ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว G อ่ะเด็กๆทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ตัว G นั่นเอง ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าตัว H อ่า ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว H อืม ทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ก็คือตัว H ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว I อ่า ออกเสียงอีกครั้งนะคะ เด็กๆตัว I ทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้คือตัว I ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว J ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว J ตัวนี้ชื่อตัวอะไรคะ ตัว J ถูกต้อง โอเค ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว K เด็กๆออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว K ทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวนี้คือตัว K ตัวนี้นะคะก็คือตัว L ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว L ทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ชื่อตัว L นั่นเองถูกต้องค่ะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว M ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว M ทบทวนพร้อมกันค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าตัว M นั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้ตัวอักษรกันเสร็จแล้วนะคะ A ถึง M เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ค่ะ จากที่คุณครูได้แจ้งไว้นะคะว่าเราจะทำในแบบฝึกหัดใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆไปดูหนังสือนะคะของเราในวันนี้จะเป็นหนังสือเล่มสีแดงนะคะ ก็คือชื่อหนังสือคัดอังกฤษนะคะ เล่มที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะทำหน้าที่เท่าไหร่กันนะคะ ค่ะ หน้านี้นะคะแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่สอง โจทย์ของหน้านี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ฝึก ลีลามือนะคะ หรือว่าพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยปะตามทิศทางที่ลูกศรกำหนดนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะมีตัวอย่างให้ดูจากรูปนี้นะคะ ตามลักษณะของแต่ละ ลายเส้นนะ ตัวนี้นะคะเด็กๆอ่ะอันนี้ก็คือ ลายเส้นของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองทำให้เด็กๆดูเริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเส้นตรงเด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างก็คือให้ลากจากข้างบนลงล่างนะคะ คุณครูเมย์ก็จะลากให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะและเดี๋ยวเด็กๆไปฝึกทำเองได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องรีบนะลูกอ่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพื่อฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานะคะ นี่ค่อยๆลาก ตามรอยปะให้ตรงนะคะ แบบนี้นะ อ่าไม่ต้องรีบลูกค่อยๆลากอ่าจะเห็นนะคะว่าเราจะมีการพัฒนาขึ้นนะคะ ในแต่ละรอบเนาะอันนี้ก็คือเส้นตรงนะคะ ลากจากบนลงล่าง ต่อไปจะเป็นลักษณะเส้นวงกลมหรือว่าเส้นโค้งนะคะ อันนี้จริงๆจะมีตัวอย่างตรงนี้แต่ว่าคุณครูเมย์จะให้เด็กๆดูตามนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆลองวาดตามเส้นปะนะคะ โค้งตามไปอย่างนี้เลยนะลูก โค้งอ่ะโค้งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เด็กๆฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือเนาะแบบนี้นะคะ จะมีตามรอยเส้นปะนะคะ เด็กๆสามารถวาดได้เลย และก็ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนคลื่นน้ำนะคะลูก ให้เด็กๆค่อยๆลากโค้งตามคลื่นน้ำแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างได้เลยเนาะะค่อยๆฝึกลากนะคะเห็นไหม ค่อยๆนะลูกไม่ต้องรีบนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมือของเรา มีความแข็งแรงขึ้นนะลูกนะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเส้นโค้งขึ้นแบบนี้เลย โอเค และก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นการลากเส้นเฉียงนะคะให้เด็กๆดูตามลูกศรเลย อันแรกเขาบอกว่าให้เฉียงลงด้านซ้ายมือ เด็กๆก็ ลากเส้นตรงเฉียงลงด้านซ้ายมือ อันที่สองเฉียงลงด้านขวามือ เด็กๆก็สามารถ ลากเส้นตรงเฉียงลงด้านขวามือนะคะ แบบนี้เลยอ่ะอันต่อไปอันนี้จะยากหน่อยนะคะ ให้เด็กๆฝึกในการทำเป็นเกลียวเนาะลูกเนาะ ตัวนี้ให้ลากเส้นตามเกลียวเลยนะคะ ค่อยๆฝึกนะลูกไม่ต้องรีบนะคะอ่ะดูตามตัวอย่างได้เลย แบบนี้นะลูกอ่ะลากเส้น เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ อ่ะค่อยๆนะลูก ใจเย็นๆ ฝึก พัฒนามือเราเนาะ แบบนี้เลยนะคะ นี่อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ และเด็กๆก็สามารถไปวาดในรูปให้เสร็จเรียบร้อยและระบายสีมาส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครู นะคะ Goodbye see you next time ค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ